ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราตามนวัตกรรมของพี่กั้งมานะครับเรียกได้ว่าตามมา เป็นปีเลยนะครับอันนี้ เป็นพี่กั้งไปไหนครับขออนุญาตไอ้ตัวนี้มันคือ
อันนี้เป็นแผ่นทำจากกะลากาแฟค่ะ
แผ่นทำจากเศษวัสดุเหลือใช้จากกาแฟ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นทำจากฟางข้าวค่ะ
อันนี้ ทำจากฟางข้าว
อันนี้ตานี้ล่าสุดที่เราเพิ่งได้จาก
มันคือตาอะไรเอ่ย
Circular Mark ค่ะ
หมายความว่า
เป็นเหมือนกับว่าเป็นวัสดุที่ รักโลกค่ะแบบ หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่
ฮะก็ไม่เป็นอันตรายกับโลกใบนี้เรียกได้ว่ามันเป็นนวัตกรรมนะคำว่านวัตกรรมเนี่ยก็คือเกิดจากว่า พี่กั้งเอาเศษวัสดุเหลือใช้ จากผลผลิตทางการเกษตร
จาก ใช่ค่ะเอามา
มาเล่น
ค่ะเอามาผลิต
สเละเลยเนี่ยเล่นสเละเละแล้วก็กลายเป็น พอมันเละปุ๊บทีนี้ก็จับมาปั้น นี่ปั้นแต่งจนมาเป็นแบบนี้ที่สำคัญนะ
อ่า
เราใช้โฟกัส นี่ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็น 49.9 องศา แล้วอีก อันนึงมันเป็น 24.1 องศาทำไมมันแตกต่างกันเรามาดูกัน
อ่า
ให้รู้ว่า
49นี่คืออุณหภูมิเหนือฉนวน
อุณหภูมิเหนือฉนวนนะครับ ก็ใกล้ๆใกล้ๆพระอาทิตย์เลยนะครับอันนี้คือหลังคาในพี่เขาจำลองไว้เนาะพี่กังจำลองไว้ ปุ๊บ ทีเนี้ยใต้ฉนวนเนี่ยมาดูกัน
วัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือเหมือนกันอยู่ในบ้านเราแล้ว ประมาณนี้เรียกได้ว่าต่างกันเท่าเลยอ่ะ กับ ความมหัศจรรย์ของเศษวัสดุเหลือใช้ จากท้องไร่ท้องนา
ใช่
มันเย็นได้ด้วยอะไรพี่
อ๋อมันมีคุณสมบัติของ
ครับ
ฟางข้าวเนี่ยค่ะกะลากาแฟอย่างเงี้ยมันกันความร้อนได้
มันกันความร้อนได้ด้วยตัวมันเองเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนอย่างเวลาสมัยก่อนเราจะเห็นรถส่งน้ำแข็งอ่ะ เอาแกะมาคลุมใช่ไหมคะกันความร้อนอันนี้ฟางก็เหมือนกัน
อ๋อ หลักการเดียวกันเลย
ใช่
แล้วอย่างนี้ มันสามารถกลับคืนสภาพเดิมได้ด้วย ตอนนี้เราเห็นที่เขาทำให้มันเป็นชิ้นใช่ไหม พอเราบอกฉันจะไม่ใช้เขาแล้ว
อ่า
มันจะกลายเป็นดินนี่โทษนะครับเป็นดิน
ดิน
แล้วกลับมาปลูกต้นไม้อย่างนี้ได้เป็นไง
อ่า
งดงาม ทนความร้อน กลับมา สู่ดิน ก็คือเรียกได้ว่า วัฏจักรของเขาเนี่ยไม่ได้ทำลายโลกเลย
อ่าใช่
โอ้โห
อันนี้ไม่เป็นขยะแล้วเป็น
ไม่เป็นขยะ
วัสดุที่ใช่
อันนี้เรียกว่าเป็นนวัตกรรมนวัตกรรมของพี่เป็นมาตั้งแต่ปีไหนแล้วครับ
อ๋อปีตั้งแต่58แล้วนะคะ
58แล้วนะครับก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จากเป็นตัวนี้ก็กลายเป็นตัว
อันนี้ค่ะตกแต่งสวยงามค่ะ
ตกแต่งสวยงาม
ตกแต่งก็สวยงามได้
อ๋อแล้วก็เอามาจัดการ ป้ายสีได้
ใช่
นะครับก็มีหลายท่านที่ก็ถามว่า มันสามารถระบายสีได้ไหมนี่ก็ชัดเจนว่าระบายสีได้ก็คือป้ายสีได้เลยนะครับ อันนี้ดูนะครับ
ติดวอลเปเปอร์ทับก็ได้
นี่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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ โอเคสวยๆเลย
แล้วก็ข้างล่างเป็น
อ่ะ
Circular Mark
โอ้โห ได้มาสองใบเนี่ย มูลค่าของพี่ก็เด้งเลยสิครับ
อ๋อสาธุค่ะ
ใช่ไหม ราคาเด้งเลย โอ้โห
ราคาไม่เด้งไหนราคายังราคา
โอ้โห ราคาเด้ง
ย่อมเยา
ครับผม เนี่ย อือฮะตอนนี้มันส่งออกไปประมาณยังไงแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ยังคุยกันค่ะก็มีญี่ปุ่นสเปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะก็
ก็ส่งเข้ามาแล้วก็มีอเมริกาอะไรเงี้ย
ญี่ปุ่นสเปนอเมริกา
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นค่ายที่มีกำลังซื้อ
ค่ะ
นะครับอ่าฮะมีกำลังซื้อในการใช้งานในเจ้าพวกนี้อ่าฮะ
ดัง
ตัวนี้ มันคงรูปได้ด้วย
เราใช้เยื่อกระดาษค่ะเราไม่ได้ใช้กาวหมด
ใช้ เยื่อกระดาษหมายความว่าเราไปเอาเยื่อกระดาษที่
รีไซเคิล
รีไซเคิลก็เป็นพวกลังเป็นพวกลังพวกนี้นะครับ
ใช่กลับมาใช้ใหม่ เป็นพวกลังพวกกระดาษ
อ่าฮะ
กระดาษสำนักงานอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้แล้ว
อันนี้ มันก็จะมีส่วนผสม ของ วัสดุเหลือใช้
ใช่
แล้วก็เป็นพวกกระดาษเอามาตีรวมกัน
ใช่
แล้วก็ก่อให้เป็นรูป อันนี้ต้องใช้ความร้อนเยอะไหมครับ
อันนี้ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ
ใช่
อ่าฮะ
อ่า
ก็คือเรียกได้ว่า กระบวนการผลิตไม่ได้ใช้พลังงาน
ใช่ใช้พลังงานน้อยมากใช่
มาก ใช้พลังงานน้อย
ค่ะ
ก็อยู่ใน rate ที่ว่ารักโลกจริงๆนะครับ ตั้งแต่ผลิต ตั้งแต่วัตถุดิบนำมาผลิต โอ้โห ก็ถือว่าโอเค อันนี้ปกติโรงงานอยู่จังหวัดไหนครับพี่กั้ง
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้มาไกลนะ
ค่ะ
มาถึงนี่เลยอ่าฮะ
มาเอาวัตถุดิบจากเนี่ยค่ะท้องไร่ทุ่งนามาให้คนกรุงได้สัมผัส
ได้สัมผัสอ่าฮะ
ตัวจริงเสียงจริงกันบ้าง
ตัวจริงๆเลย ที่โรงงานหรือที่เชียงใหม่มีทั้งหลังไหมครับ ที่เราทำแบบอย่างเงี้ย เป็นจริง ๆ เลยครับ
อ๋อมีที่ติดตั้งแล้วมี
จริง ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
มีเลยนะครับ
ค่ะอย่างที่
ขอชมครับ
เชียงใหม่ก็จะมีแบบว่าของ อ่า ค่ะอันนี้ของ AIS ค่ะที่ห้องประชุมที่เชียงใหม่
ห้องประชุม
ใช่ค่ะ
เขาใช้ของเราในส่วนของผนังใช่ไหมครับ
เป็นห้องประชุมที่มีเสียงก้องค่ะ
แล้วพอใช้
แล้วใช้ซับเสียง ใช้ตัวเนี้ยค่ะ
ทั้งแผ่นเลย
ใช่ค่ะเราไปติดเขาไปทำสีเองแล้วก็ติดเพราะสีเขามีสีองค์กรเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็ติดตกแต่งด้วยแล้วก็ซับเสียงได้
นอกจากมันจะกันความร้อนได้ มันกันเสียงได้ด้วยเหรอครับ
มันซับเสียงก้องสะท้อนภายในห้องได้
ไอ้ยะ ข้อดีของมันเลยนะ
ใช่เพราะมันเป็นใย
โอ้ยแล้ว texture ของมันก็จะไม่ใช่เรียบเนอะมันก็จะเป็น texture ได้ลมของงาน handmade อีก
ๆใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยค่ะแล้วก็มีอันนี้อุทยานวิทยาศาสตร์
อ่ะมี วิทยาศาสตร์ก็คลองหกไหมครับ
เออไม่ใช่ค่ะของมชค่ะของชเชียงใหม่
อ๋อมชนะครับอ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น อะไรนะคะอันนี้เป็นห้องประชุม ของ บริษัทอะไรนะเลิศวสินค่ะตัวนี้อย่างตรงนี้ค่ะอันนี้คือห้องเนี้ย แม่บ้านเขาต้องเปิดแอร์ก่อนมีการประชุมเนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะคะปกติแล้วเนี่ยเพราะมันร้อนเพราะแดดเป็นฟาดด้านนี้พอเอาของเราไปติดเนี่ยมันดีขึ้น
อ่า แล้ว อ่า
คือพอมันไม่ต้องเปิดแอร์นานขนาดนั้นมันช่วยประหยัดไฟ
อ๋อ มาไอ
ค่าไฟ
ตรงนี้ไปกันตรงกระจกหรือกันตรงผนังเลยครับ
ตรงผนังค่ะคือแดดฟาดผนังด้านนี้
อ่าฮะ
ตรงกระจกเนี่ยเขาติดฟิล์มกันเรียกฟิล์มกันร้อนละ
อ่า อ่าฮะ
แต่มันไม่พอค่ะผนังมันยังร้อนอยู่เพราะแดดมันฟาดมันอยู่ที่ตะวันตก
อ๋อ โอเคเลยนึกภาพออกเลยก็มันเป็น partition อ่าฮะ
อืม ก็ไปติด มันก็สามารถประหยัดค่าไฟแอร์ขึ้นมาได้
โอ้โห อ่ะสมมุติตรงเนี้ยมันพระอาทิตย์ส่องมามันร้อนมากเลย
ใช่
ก็เอาไอ้แผ่นนี้ไปปางแปะเลย
ใช่
ความหนามันต้องหนาเยอะไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะ1 เซนขึ้นไปของเราก็ได้แล้ว
เนี่ย ไซส์นี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
แค่นั้นเองจบเลย
ใช่
ตารางเมตรหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ทางเม็ดนึงเราคิดเป็นแผ่น
ที่เป็นแผ่น
อย่างเงี้ยแผ่นละ15 15มันแล้วแต่แผ่นใหญ่แผ่นเล็กแต่ว่าอย่างที่อย่างติด ราคาก็ไม่แบบไม่ได้แพงมากนะคะแบบอย่างเงี้ย มันก็แบบ ไม่ อย่างนี้อ่ะอันนี้เป็นห้องซ้อมดนตรี
ครับ
อันนี้ติดเต็มห้อง
เต็มห้องเลย
นี่ติดเต็มห้องสองฝั่งเนี่ย
อ่า ครับครับ
ก็50,000อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่แพงอย่างนี้อ่ะผมว่าติดสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้สมมติว่าอันนี้แผ่นละ230เงี้ยอ่ะ
ครับครับ
มันติดตกแต่งเงี้ยค่ะ
ครับ
แบบเนี้ยก็3,000
อืมก็เป็นงานอาร์ตไป
ใช่ค่ะอย่างอันเนี้ยอ่ะสมมติว่าติดเต็มผนังเลย
อืม
ติดเต็มผนังเลยสำหรับซับเสียงด้วยตกแต่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะห้องประชุมเล็กๆติดทั้งผนังนี่เลยเนี่ยก็ประมาณ20,000
ครับ ครับโอเค
ไม่ได้เยอะมาก
ที่สำคัญมันกันความร้อนมันกันเสียงแล้วมันกันไฟเห็นรูปแวบๆเป็นรูปไฟเนี่ยก็ดูรูปไฟได้ไหมครับที่เป็นไฟ
ใช่ อ๋อ มัน
มันใช้ไฟเผาอ่ะมันไม่ไหม้อ่ะเอา
อ๋อค่ะทีนี้
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า
ไม่ลามไฟ คือมันไหม้นะคะแต่ว่าไม่ลาม
อ๋อแต่มันนานกว่ามันจะ
ค่ะ
ไหม้เนาะ
ค่ะสมมติว่ามันไหม้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มันก็เป็นจุดของมัน
สมมติว่าเราเผาไหม้จนทะลุเนี่ย
ครับ
แล้วเราไฟออกใช่ไหมคะ
ครับ
มันอาจจะไหม้ออกไปอีกแค่นิ้วหนึ่ง
นิดหนึ่ง
แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นเชื้อเพลิงไหม้ลามขนาดนั้น
อ๋อโอเค อันนี้
นิ้วหนึ่งนี่ก็นานนะกว่าจะแบบลามเป็นนิ้วหนึ่ง
อืมถือว่าโอเคเลย
ใช่เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่า
อืม
เราไปติดบนเพดานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเกิด มีผ้าม่านแล้วมี
ครับ
ปลั๊กไฟมันเกิดลัดวงจรเนี้ยเผาผ้าม่านลามขึ้นไปถึงเพดานที่เราติดตัวผนังนี่อยู่
นี่นี่นี่ติดติดไอ้ตัวนี้นี่
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบ ค่ะมันก็จะไหม้แบบที่เห็นเนี่ยค่ะก็จะดำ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 พอผ้าม่านสมมติไหม้หมดตกมา
อ่า พูดหมดแล้ว
มันก็จะแบบ อีกนิดเดียว
ไม่มี
ไม่ได้แบบลามไปทั้งบ้าน
อืม
อย่างเงี้ย
จุดเริ่มต้นของแนวความคิดมันเริ่มต้นมาอย่างไงครับ ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ครับ
ก็ตอนแรกก็คืออ๋อมีอาจารย์ที่เขาวิจัยเรื่องกระดาษกันลามไฟเนี่ย
ครับ ครับ
ให้กับกลุ่มแม่บ้านที่เขาทำโคมลอยส่งออกค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้ ทีแรกอาจารย์เขาคิดตัวเนี้ยเพื่อที่จะเป็นฐานรองไอ้เชื้อเพลิง
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ละเอาไปทำใช้อย่างอื่นแทน
อ่า ครับ
ท่านก็เอาเนี่ยไปทดสอบในแลบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะปรากฏว่าเอ๊ะมันกันความร้อนได้เยอะนะ
ครับ โอ้
ก็เลยคุยกันเราก็บอกว่าก็ดีนะเพราะว่าในท้องตลาดที่เราสำรวจตอนนั้นเนี่ย ไอ้กันส่วนกันความร้อนมีแต่ใยแก้วใย โฟมพลาสติก
ซึ่งมันอันตรายมาก
นะคะ ซึ่งค่ะมันก็ไม่ค่อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่เนาะแล้วก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
ไอ้ตัวนี้มาก็ดีนะอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ช่วยเอาแบบฟางเนี่ยมาใช้งานแทนที่จะเผา
อืม อื
นะคะเชียงใหม่มีปัญหาหมอกควัน
มครับ ใช่
แล้วก็เรื่องการปล่อยคาร์บอนเนี้ยซึ่งประเทศเราเนี่ยมี
อ่า
KPI ที่ต้องการจะลดการปล่อยคาร์บอนให้ได้เหลือศูนย์ใช่ไหมภายในอีก
ครับ
2-4 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็น่าจะช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมสวยงามเลย
ใช่เราก็มันก็เป็นทางเลือกเราแค่แบบอยากจะเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค
อืม
ในเรื่องของการความร้อนในประมาณ
จุดเริ่มต้นก็คือจากจุดเล็กๆเป็นงานวิจัยเล็กๆว่าจากโคมลอยจากไอ้ที่วาง
ใช่ วางเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง สุดท้ายมันกลายเป็นงานชิ้นใหญ่ กลายเป็น
ใช่
partition กลายเป็นผนังกลายเป็นหลังคาได้เออก็โอเคนะครับ
แล้วก็
อันนี้ถ้าเกิดเป็นผนังข้างนอกมันจะได้ไหมครับ
ข้างนอกเลยยังไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้กันน้ำอะไรขนาด
ยังไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็น ผนังข้างใน
ใช่
แค่นี้ก็ถือว่าโอเคละโอ้โห
ค่ะ
โอเคเลยพี่กั้งขอบคุณมากมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อาจุบุ จุบุเป็นกำลังใจครับ